ครับตอนนี้หลวงพี่ก็อยู่ที่ วัดถ้ำกายสิทธิ์นะครับผม บ้านนามน ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ในพื้นที่นะครับผม พามาชมท่านว่าเป็นถ้ำที่สวยงามมากครับนี่ครับผม ทางเข้ามาก็โอ้โหวิวทิวทัศน์สวยมากครับเป็นเขาหินที่สวยมากนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลา ฉันข้าวนะอยู่หน้าถ้ำนะ มีห้องน้ำก็เรียบร้อยนะครับดี ครับนี่ ทางในวัด ก็ ห่างจากถนนสายหลักพอสมควรนะเข้ามาลึกพอสมควรนะ ครับ ถ้ำนี้นะหลวงปู่ผางนะ หลวงปู่ผาง ที่มัญจาคีรีนะครับท่านเคยมาอยู่นะครับเคยมาเปิดถ้ำเคยมาอยู่ตรงนี้นะครับผม สมัยก่อน หลวงพี่ก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนักนะ คือครูบาอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวพาไปดูถ้ำหนึ่งนะชื่อถ้ำกายสิทธิ์นะ น่ามาเที่ยวมาชมท่านก็เลยพามานะหลวงพี่ก็เลยมานี่ครับผม ทางขึ้นถ้ำนะครับผม มีรูปปั้นสิงห์นะ ลวดลายนี่ก็ปั้นมาโอ้นานพอสมควรนะเนี่ย ดูจากลวดลายการปั้นนะ คือดูง่ายนะ ปั้นตั้งแต่สมัย หลายสิบปีที่แล้วนะ ครับ ก็ขึ้นไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า ถ้ำกายสิทธิ์จะเป็นยังไงนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะเงียบนะ มีเสียงจักจั่น แมลง ร้องตลอดทางเลย ครับทางขึ้นก็ปูกระเบื้องนะ เดินสบายๆนะ ไม่สูงมากนะ บันไดไม่กี่ขั้น ก็ราวๆสัก 40-50 ขั้นนะครับผมไม่สูง โอ้ครับผม แถบนี้จะเป็นภูเขาหินนะแถบภูผาม่าน ถ้ำเยอะมากนะครับผม แล้วก็เป็นถ้ำที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะ อ้าว ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะโอ้โหครับผม หน้าถ้ำตรงนี้ปูหินอ่อนด้วย ครับ เป็นพระนาคปก อยู่หน้าถ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทะลุของถ้ำนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> บรรยากาศหน้าถ้ำครับโอ้ ร่มเย็น นี่ครับทางขึ้น ก็ไม่สูงมากนะ นี่ครับ ทางขึ้นท่านทำกรง รั้วนะ อาจจะกัน อะไรก็ได้ ไม่รู้กันอะไร <laughs> กันลิงหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ครับผม อ๋อ โอ้ อ๋อครับผม ภายในถ้ำนะครับผม มี พระพุทธรูปเยอะแยะเลยนะครับผมเต็มไปหมดเลย อ๋อนี่ เดี๋ยวขอเช็คดูไฟสิ อ๋อนี่เป็น คล้ายๆห้องนั่งสมาธินะครับผม เป็นคล้ายๆห้องนั่งสมาธิ อ๋อนี่ครับผมใช่ ทางเข้าถ้ำนะ เป็นห้องนั่งสมาธินะตรงนี้เป็น เบาะนั่งนะครับผมเป็นกองเบาะนั่งนะ คงเป็น ที่นั่งของครูบาอาจารย์นะครับผม ครับ มีปู่ฤาษีนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น ปู่พญานาคหรือเปล่า น่าจะใช่ครับน่าจะปู่พญานาคนะ ครับแล้วก็เป็น รูปปั้นรูปเหมือนครูบาอาจารย์แล้วก็ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดู ข้างบนกันครับ เนี่ยนะทางเข้านะก็ ขึ้นจาก ขึ้นบันไดมาไม่ไกลครับขึ้นบันไดมาไม่ไกลนะ ทางเดินก็ปูกระเบื้อง สวยครับ <laughs> มีเปลือกไข่นกหล่นด้วย เพดานถ้ำค่อนข้างเรียบนะครับผม ครับ เป็นถ้ำที่ไม่มืดมากนะเนี่ยครับข้างหน้า มีช่องทะลุนะ ตรงนี้ หลวงพี่ไม่ทราบว่า คืออะไร ในตู้กระจก อ๋อเป็นไม้นะครับผม เป็นไม้เก่าไม้เก่า โบราณอะไรอย่างนี้นะ เป็นไม้ครับแต่ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะ ดูจากทางเดินแล้วก็ คงไม่มีใครขึ้นมานานแล้วนะ อ๋อ เป็นเจดีย์ อันนี้ชั้น น่าจะเรียกว่าชั้น2ก็ได้นะตรงนี้นะ โอ้ เพดานถ้ำนะ ตรงนี้ชั้น2นะ ตรงนี้มีห้อง น่าจะเป็นห้องพัก โอ้ ตรงนี้เป็นห้อง เป็นถ้ำอะไรครับท่านกั้นเป็นห้องนะ ให้ครูบาอาจารย์มาพักภาวนานะครับผมเนี่ย ครับมีเสื่อมี อุปกรณ์นะตรงนี้เป็นช่องเหมือนหน้าต่างเลยนะเป็นช่องแตกของหินนะ นี่ครับผม อ๋อตรงนี้ครูบาอาจารย์เข้ามาพักได้นะครับผม สวยเลย ไม่รู้ว่าท่านทาสีหรือว่า สีของหินไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นสีของหินมากกว่านะ หรือทาสี เป็นห้อง <laughs> ห้องสวยเลยนะครับตรงนี้นะ พอดีกั้น ท่านกั้นประตูไว้นะท่านกั้นข้างหน้าไว้มันก็เป็นห้องเลยนะเนี่ยนะ ครับผม อุ้ย เสียงดัง เนี่ยครับ ที่จริงเป็นช่องของถ้ำนะท่านก่อข้างหน้าไว้บังไว้นะ ก็เลยเป็นห้องพัก ชั้นสองนะข้างๆนี่ มีทางเดินออกไปนะครับผม อ๋อ ครับโอ้ครับมี จุดให้ ครูบาอาจารย์และญาติโยมมานั่งพักเล่นได้นะโอ้มีหยดน้ำนะครับผม เนี่ยหน้าผา มีหยดน้ำหยดลงมา มีต้นไทรใหญ่นะโอ้รากไทรก็ ประสานกันอย่างสวยแล้วนะครับ นะต้นไทรรากเขาจะสวยอย่างเงี้ยเขาจะกอดหินไว้นะเขาจะเกาะหินไว้สวยมากครับ เป็นผาหินนะ คือถ้ำนี้ไม่สูงมากนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแถวแถวอำเภอภูผาม่านก็แวะมา กราบพระมาชมถ้ำได้นะครับผมกลับมาทำบุญกับครูบาอาจารย์ได้หรือว่า ครูบาอาจารย์ อยากมา พักภาวนานะตาม ถ้ำตามเขานี่ก็จุดนี้ก็ น่าสนใจครับ เพราะว่าเมื่อกี้หลวงพี่ก็ดูแล้วนะมีห้อง ต้อนรับอาคันตุกะเลยนะตรงนี้นะ ห้องบนถ้ำอาจารย์ มีแค่นี้ป่ะอาจารย์มองยาง เบิร์ดซัมนี่
ก็ทำแค่นี้มาฟัง
อ๋อครับผมโอ้ ก็โอเค เป็นถ้ำที่โล่งนะอาจารย์เนาะ ที่โล่ง โล่งแล้วไม่อับนะไม่มีค้างคาวครับผม แต่สวยนะครับผมสวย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  ครับไม่กว้างใจครับแต่บรรยากาศนี่ บอกเลยว่าดีมากครับบรรยากาศ เสียง เล็ดลิงเรไรจักจั่นร้องกันในป่านะครับผม
บ่ขายว่าเจ้านายเพิ่นก็ส่งมาอยู่เลย คนพอเจ้านายคนอยู่เลย เขาต้องฟังมาบอกว่า คือสภาพรับที่
อันนี้เป็นหินเจดีย์นะครับผม
ที่เราพัฒนาการของมันเนี่ย บางกับต้องพัฒนาการของมัน ตัวดูมันว่ากาจ้า
ครับ ถ้ำไม่กว้างแล้วก็ไม่ลึกมากนะครับผม แต่ก็ สวยงามครับสวยงามแล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะครับถือว่าสะอาดเลยล่ะ ขนาดดูร่องรอยครูบาอาจารย์หรือว่าใครไม่ค่อยได้ขึ้นมาก็ยังดูดีดูสะอาดนะครับผม อากาศ โปร่งโล่งสบายนะครับผม โปร่งโล่งสบายด้วย
เห็นเน้นเป็นที่ไหนบ้างนะเอาวันนี้มาวันนี้ถึงมาไหวเขา เราเอาไปได้บอกใจแล้วมันเคยไปแล้ว
นะครับมีห้องนี่แหละเป็นหมองให้พระอาคัน
ถ้าอยู่นี่เขามันเนี่ยมันแปลกยังมันไม่ยุ่งยุ่ง
แม่นครับยุงบ่มีแล้วก็
หลาย มันยุ่ง
อากาศค่อนข้างโล่งเนาะอาจารย์เนาะ เป็นถ้ำที่โปร่งโล่งแล้วก็ยุงไม่มีครับผมตรงนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีห้องให้เป็นห้องถ้ำนะให้พระอาคันตุกะได้มาพักได้นะครับผมถ้ำตรงนี้นะโอ้โหโขดหิน นี่ครับโอ้เป็น สวยครับสวยนะแล้วก็ร่มรื่นนะร่มรื่นสงบ ห่างไกลจากเสียงรถเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผู้คนไม่พลุกพล่านเนาะ เงียบมากครับนี่ครับทางขึ้นก็ไม่สูงนะ ก็ ผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอภูผาม่านก็แวะมานะครับผม ที่ถ้ำกายสิทธิ์นะครับผม บ้านวังมน ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะ ทางเข้ามาก็เป็นภูเขาหินที่สวยงามนะครับผมน่ามามากนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ชอบความสงบนะครับผม ก็มาได้นะครับผม มาพักภาวนาที่นี่ได้นะครับผม คลิปนี้หลวงพี่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมถ้าหลวงพี่ได้ไปไหนนะ เจอสถานที่ไหนนะน่าสนใจ น่าไปพักภาวนาญาติโยมก็น่าไปทำบุญอย่างเงี้ยหลวงพี่ก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้หลวงพี่ลาไปก่อนสาธุ